ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมเสียงดีมาจากเยอรมันอีกตัวหนึ่งนะครับ PIONEER A สองศูนย์เก้า อาร์ นะครับตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสดๆจากเยอรมันนะครับสภาพภายในเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวปรับเบสปรับแหลม volume ต่างๆอะไรต่างๆทุกอย่างภายในเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับผมได้ทำการย้ำปริ้นเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ตัวไหนที่จุดอ่อนต่างๆนะครับที่ มันใช้งานไปมันมีความร้อนนะครับเกิดความร้อนก็จะมี ลายตะกั่วที่ร่อนนะครับก็จัดการเชื่อมนะครับบักกีให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับเบสแหลมปรับได้ปกตินะครับทุกอย่าง ตัวนี้นะครับผลิตปีนะครับประมาณปี สองพัน ถึง สองพันสิบสอง ผลิตยาวนานมากนะครับรุ่นนี้ผลิตออกมานี่เยอะนะครับผลิตออกมาเยอะส่งทั่วโลกนะครับตัวนี้ กำลังขับนะครับสามสิบห้าวัตต์บวกสามสิบห้าวัตต์ก็เจ็ดสิบวัตต์นั่นเองภาคขยายเป็น MOSFET นะครับตัวนี้นะครับรายละเอียดสองเสียงนี่ใครต้องการฟังรายละเอียดของเสียงนะครับเบสนุ่มๆนะครับก็จัดไปนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่า ได้เบสเพลงหนักๆนะครับเพลงลูกทุ่งนะครับที่เบสดีๆก็เอาเรื่องนะครับเบสไม่ธรรมดานะครับมี loudness ให้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วสามารถนะครับเปิด direct นะครับก็คือจะไม่ผ่านภาค pre นะครับทุ้มแหลมจะไม่ทำงานนะครับจะเป็นเสียงแบบธรรมชาติก็ได้เลยนะครับตัวนี้สามารถกดได้นะครับ Selector Input นะครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีช่อง phono ให้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับเปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องภายในนะครับสะอาดสวยงามนะครับตัวนี้ด้านล่างก็จะมีเอ่ออะไหล่ด้วยนะครับใต้ปิ้นนะครับก็จะมีแผงวงจรมีอะไหล่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็น MOSFET นะครับ MOSFET นะครับภาคขยายเขาเขาเป็น MOSFET แยกจากกันเลยนะครับสี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อะไหล่ต่างๆนะครับคอนเดนเซอร์ต่างๆก็ใช้อย่างดีนะครับคอนเดนเซอร์สีทองทองเห็นไหมฮะ ใช้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้นี่ภาค selector นี่ภาค phono นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นภาค pre นะครับ volume นะครับภาค pre volume อันนี้ภาค control นะครับแล้วก็ภาค tone control ตัวนี้นะครับปรับโทนนะครับต่างๆภาคจ่ายไฟนะครับหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเดิมๆจากเยอรมันนะครับตัวนี้นะครับจากโรงงานเลย ด้านหลังนะครับสามารถต่อลำโพงได้สองคู่สี่ตู้เปิดได้พร้อมๆกันนะครับชุด A อยู่ล่างชุด B อยู่บนนะครับตัวนี้แจ็คต่อสัญญาณต่างๆก็เงานะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆจากเยอรมันเลยครับนะฮะไม่ได้เปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้นแค่ทำ ทำการย้ำปิ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เยอะนะครับ นะครับหน้าปัดก็มีริ้วรอยบ้างนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับตาม อายุงานนะครับที่ใช้นะครับตัวนี้แต่โดยรวมก็ดูดีนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องและทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ นะครับ ให้ดูกันสดๆนี่แหละครับ เครื่องภายในต่างๆนะครับ ให้เห็นเห็นกันไปเลยนะครับ ของผมนี่เปิดให้ดูได้นะครับ ตัวไหนที่เปิดให้ดูได้จะเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเปิดให้ดูนะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันก่อนนะครับ ทดสอบเสียงกันเลยนะครับ นี่ครับเบสแหลมนะครับ ปรับได้นะครับ เห็นไหม ลอเนตนะครับ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
อันนี้จะไม่ผ่านโทนนะครับ
ปรารถนา
ฟังแบบธรรมชาตินะครับ
เธอยิ่งสิ่งใด
อันนี้จะผ่านโทนนะครับ
ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ๊ะรักฉันบ้างไหมเออ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอไปจนวันตายฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ รักจริงๆนะเธอ นะ เธอละจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเออ รักฉัน สักหน่อยนะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวดาย ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกาย รักเธอไปจนวันตายฟ้าดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ
เสียงดีครับรายละเอียดยอดเยี่ยมมากนะครับเป็น MOSFET นะครับรายละเอียดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับ